อากระแตจ๋าอัปเดตหน้าที่เพิ่งไปทำมาหน่อย เดือนหนึ่งประมาณสองเดือนได้แล้วไหม
น่าจะสองเดือนแล้วนะคะ
เออเป็นยังไงบ้างล่าสุดไปทำอะไรมา
โอเคนะคะ Endotine ค่ะ
อ่า มันแบบมันเพิ่มแบบความมั่นใจให้กับเรายังไงบ้าง
คือกระแตว่า มันไม่ได้เปลี่ยนอะคือคือหน้ากระแตก็คือก่อนที่กระแตจะไปทำกระแตก็บอกแล้วว่ากระแตไม่อยากหน้าเปลี่ยน
อ่า
คือไม่อยากเปลี่ยนความเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อยากดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเลือกที่จะ
อ่า
Endotine ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือก็ก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีเพราะว่าเวลาเจอใครทุกคนก็จะทักว่า มันไม่มันไม่เปลี่ยนเลยแต่ว่ามันดูแบบดูดีขึ้นดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นความตั้งใจของเราปรึกษา
ใช่ใช่ใช่แค่นี้เลยแค่นี้เลย
ปรึกษาสามคุณสามีไหม
อะไรนะคะ
ปรึกษาคุณสามีไหมว่าแบบว่าเอ้ยเราอยากสตาร์ฟหน้าแบบนี้ไว้ตลอด
จริงๆ คือเขาไม่ได้มายุ่งเรื่องตรงนี้ของกระแตอยู่แล้วอะค่ะอยู่ที่อยู่ที่เราตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเขาก็คือแนวเดียวกับกระแตว่าเขาไม่อยากให้แบบ กระแตไปเปลี่ยนอะไรอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาก็อยากให้กระแตแบบ ทำหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบเอ่อเสริมจมูกเอยอะไรเอยแบบ แต่กระแตไม่เอาอะไร
ทำไมเราถึงไม่เลือกแบบว่าศัลยกรรมแต่เลือกที่แบบว่าจิ้มเล็กจิ้มน้อยแบบว่าให้มันแบบว่าคงแบบความเป็นตัวเรา
ก็แต่ว่า
ไว้เหมือนเดิม
หน้าที่คุณพ่อคุณแม่ให้มากระแตชอบที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วกลัวด้วยกลัวแบบ ออกมาแล้วอาจจะแบบไม่ใช่ ไม่ใช่แนวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าแต่ละครั้งเราก็ต้องแบบว่าเลือกแบบมั่นใจเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เพราะเราก็กลัวแบบว่าผลลัพธ์ออกมาแบบว่าไม่โอเค
ใช่ใช่คือกระแตจะไม่ไม่มาแบบ เติมฟิลเลอร์หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือน คือเราก็ไม่กล้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหน้าหน้าจริงๆคือหน้าของกระแตเนี่ยคือเป็นคนที่มีไขมันเยอะอยู่แล้วเป็นคนแบบมีแก้มอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อ่า
ไม่ไม่
ก็เลยเลือกที่จะไม่เติม
ไม่ไม่เติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เติมอะไรตรงตรงหน้าอืม
อ่ะอัปเดตอัปเดตเรื่องพี่เอ๋นิดนึงอ่าเพื่อนเราก่อนก่อนหน้านั้นเราทราบข่าวมาก่อน
ค่ะพี่เอ๋ ใช่ค่ะ ทราบข่าวมา วันนั้นเลยวันนั้นเลยค่ะได้ได้ได้เจอพี่เอ๋พอดี
แบบว่าเขามี อาการแบบเหมือนคนป่วยเลยยังไงบ้าง
ไม่ค่ะตอนเจอพี่เอ๋คือแบบสวยมากวันที่เจอก็คือเป็น งานวันเกิดของพี่เมเฟื่องอะค่ะก็ก็เป็นเจอแล้วก็เราเราเราได้ทราบในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เราให้กำลังใจพี่เขายังไงบ้างพอเรา
ให้กำลังใจเยอะเยอะค่ะพี่เขาก็
เรารู้ข่าว
คน ก็ต้องโหคนที่ที่มารู้ก็ก็ช็อกอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวตัวพี่เอ๋เองคือเขาก็พยายามที่จะเข้มแข็งแต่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 รู้เลยว่า เขาเขา เขาก็คือกระทบจิตใจเขาเยอะเหมือนกัน
กระแสมันก็มีมาเรื่อยๆว่าไม่รู้ว่าพี่เอ๋หายดีหรือยังหรือว่าเพิ่งเพิ่งเป็นหรือว่าเป็นจริงๆเราอยากอัปเดตเรื่องตรงนี้ยังไงบ้าง
เรื่องของพี่เอ๋เนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ คือพอรู้ปุ๊บ นัดหมอปุ๊บ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ดำเนินการเลย
มีการรักษา
ดำเนิน ดำเนินการรักษาเลยอะไรอย่างเงี้ย กระแตก็ อยู่ใน โมเมนต์ที่ส่งพี่เอ๋เข้าห้องผ่าตัด คือวัน วันที่ส่งพี่เอ๋เข้าห้องผ่าตัดเนี่ย กระแตกับพี่หนิงก็ไปค่ะ แล้วก็ไปอยู่ใน ใน ในจุดจุดนั้น คือทุกๆอย่าง คือทุกคนก็ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย
กำลังใจเขาดีแค่ไหน
กำลังใจเขาดีค่ะ แต่พี่เอ๋เขาเป็นคนขี้ที่ขี้กลัวอยู่แล้ว
อ่า
เป็นคนที่ขี้ ขี้กลัวมากอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ เราก็พยายามที่จะให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้ก็คือ หายเป็นปกติหรือว่า
ร้อย ก็คือทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ คือเขาตรวจละเอียดมากๆค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค insert insert insert
เขาจะไปถ่ายภาพ